นไม่เขียนตรงเส้น
อ๋อเนี่ยเหรอเนี่ยนะ
อ่า
ขอเชิญมาส่งดวงวิญญาณนางสาวอนิสาพันรอด เป็นครั้งสุดท้าย ขอให้ทุกท่านยืนไว้อาลัยเป็นเวลาหนึ่งนาที
เออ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  ก่อนเคยเห็น เออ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 
โอ้ยเจ็บ
จบพอดี จบบทสวดพอดีเลย
มึงสวดให้พ่อมึงนี่
ไม่ได้สวดให้พ่อแต่สวดให้ลุงป๊อก
อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง ไม่ตัวพ่อร้องเพราะว่าชอบเลย
เขาเรียกว่าร้องส่งส่ง
เพลงส่ง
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 แบบร้องส่งส่งไปเรื่อยอ่ะ อ่ะ บอกแล้วไม่ต้องทำสัญญาเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้เลย
เปียตัวคลานี้ดังโสดพระ
ใครขอนะ
ปากกัน ใจ ผู้ใด ก็ตามต้องลงมนต์ตา เป็นบ่ายอาธรรมดวงใจให้ ไปได้นะไปได้วะให้ไปจากฉัน ไม่ รับเลย
ยามหลับไหลตีให้หลับไปเลยดิเนี่ย จะมาร้องทำไมเนี่ยยังไม่ได้ขอเพลงเลย
คือต้องร้องขอบหอไหมล่ะ
ไม่ต้องกล่อมหอหรอกเพราะว่าฉันไม่ต้องการจะแต่งงานแต่ว่าฉันยอมรับเป็นสามีเธอ พอใจหรือยัง
โอเค
แต่ว่าไม่ต้องจัดงานแต่งงานนะแล้วก็ฟัง ช้าๆชัดๆในเมื่อฉันเป็นเจ้าของเธอฉันก็มีสิทธิ์ที่จะยกเธอให้ใครก็ได้
โอ้โห
เดี๋ยวไอ้เปียก
อะไร
ไม่ไปไหนเลย
ไม่ไป
ทำไมอะนั่ง จิบน้ำไปดูที่ไป ทำไมจะซื้อที่บริษัทมั้งไง
ไม่ใช่ก็ต้องอยู่ข้างฝ่าบาทจะมาซื้อที่อะไรบริษัทเขาล่ะ
ก็แม่หญิงเนี่ยจะยกดำดงให้เอาไหม
โอ้ยให้หม่อมฉันมาแล้วหม่อมฉันก็ทำอะไรมันไม่ได้อยู่ดี
พูดแบบนี้หมายความว่าไง
ปรืนนี้มีผ่าตัดใหญ่
ไปประลืนเนี่ยไม่ใช่พรุ่งนี้
ไม่ใช่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ต้องไปเก็บตัว
พรุ่งนี้ต้องไปเก็บตัว
ใช่
แล้วก็ต้องงดอาหารงดกินงดอะไร
ต้องงดเลย
อยู่ได้ไหมเนี่ย
ได้สิ
ทำอะไรนะ
จะตัดข้าวไอ้ข้าวหลามออกแล้วก็เอาน้องเมลอนแปะ
จะไปแปลงเพศ
ใช่
น้องเมลอน
ใช่
เมลอนสุกไหม
กำลังเขียวชอุ่มเลย
<laughs> จริงเหรอ
จริง
โอ้ไม่ได้แล้วงั้นยกให้ไม่ได้แล้วเนี่ย
ให้ทำก็ทำอะไรไปไม่ได้
เขาจะไปผ่าผ่าตัดแปลงเพศแล้ว เสียใจด้วยนะอดมีผัวเลย
ไม่ไม่ไม่เอา
บุญไม่ถึงมึงอ่ะ
นี่บุญไม่ถึงจะตัดแล้วไงล่ะ
จะตัดแล้ว
พรุ่งนี้เหรอ
เป็นเรื่อง
วันพระเรื่องวันพระเรื่องไปจริงปะเนี่ย
จริง
ถ้าไปเดี๋ยวหนูไปรอหน้าคลินิกเลย
จะไปรอรับกลับบ้าน
พอเขาตัดแล้วเราก็ขอเลยไง
ขอ
ขออะไรอ่ะ
ทะลึ่งนะอีโดงมึงเป็นผู้หญิงกูจะเอาไปทำอะไร
ขอนอนนะขอ
จะไปขออะไรเล่าพุทุเรศ
เออ
ทำไม
เอาไปทำอะไร
เอาไป ต่อให้เพื่อนน่ะนะ คุณนี่
ลื่นลื่นอีกแล้ว
ไหนมาดูที่ไหนมาดูที่เดินมาดูนี่ที่
ไม่พูดอะไร
ต่อไม่ต้องรับ ต้อง balance ให้ดีนะ
ก็ดูที่น่ะมันต้องต่อแล้วล่ะ
มันจะถ่วงไปข้างหลังเปล่าต่อ
นี่เขาต่อไปแล้วแต่ต่อกลับตะเข็บ
ใช่ตัวเนี้ยฉันหันหลังเยี่ยวตลอด ทะลึ่งว่ะพี่บาสเนี่ย
ไม่เป็นไรกูขอแล้วเดี๋ยวกูไป ไปติดต่อหมอให้
ไม่ต้องหรอกนุ่นนี่กูบอกตรงนะมึงอะคิดผิดแล้วที่มึงเห็นกูไม่มีอะไรเลยคือกูสุภาพไงคนดูเห็นมันก็จะไม่เรียบร้อยมันน่าเกลียดลิเกเราคนรู้จักเยอะแยะ
ว่า เออ อืม
แต่กูจะบอกให้นะหมอเขาวิจัยออกมาแล้วว่าไอคนที่มันใหญ่โตเนี่ยอย่าหาผมทะลึ่งนะครับไอคนที่มันใหญ่หัวหน้า
กินอย่างเดียวเลย
สอนราม
โอ้โห
เฮ้ย
อืม
หัวหน้าเนี่ยของแท้ อันนี้ของจริงเรียกขนาดนี้ยังไม่ได้ยินเลย
ยังไงเนี่ยสรุป
หัวหน้าไดีนผมปะเนี่ย
ไม่ได้ยิน
จะเล่นต่อดีผมเรียกแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
เออ
งั้นเดี๋ยวยกให้ในแฉะเลย
เอา
ไอ้เปียก
ไม่ได้ยิน
ไอ้เปียก ไอ้เปียก ไอ้เนี่ยมันหูตึงเหรอ
อันนี้ก็ไม่ได้หูตึงเลยเขาห่วงแดก เขากลัวเพื่อนขอกิน
ไปยกให้ในแฉะเลย
ไปอยู่กับพี่เขา
ในแฉะคำสั่งของเรา พาดำดงไปแต่งงานซะ และมีลูกมีเต้าไปให้เรียบร้อยแล้วก็อย่าพามาให้เห็นหน้าอีก
รับได้เก้า
พาไป
เอาปะเนี่ย
ดำ
นี่ขนาดลง ผู้หญิงก็ไม่น่ารอดนะคือกินแต่ลำไยก็ก็มันก็อ้วนได้เหมือนกัน
มันไม่กิน ดำดงไปกับพี่นะ
เอาเอาให้ชิม
ดำดง ดำดงไปกับพี่
ข้างหลังมีข้างหลังมี
ดำดงไปกับพี่ เฮ้ยอีดำดงนี่ท่าทางจะใหญ่เว้ย
สรีระร่างกาย
โอ้โหอีหน้าผากหลอกลวง เห็นหน้าผากแคบๆแค่นี้
ทำไมเนี่ย
อะไรฮะ
มีสองอย่างไงถ้ามันไม่ใหญ่มันก็เป็นกระเทย
ไป ไปกับพี่
พี่หนูกินเม็ดกะจี้ไม่เป็น
อุ้ยนี่ตึงของจริง
เม็ดกะจี้หนูกินไม่เป็น
โอ้ย โอ้โหตึงอะไรนักหนาเนี่ย
ฮะ อะไร
อะไรนักหนา
เปล่าที่บ้านหนูเนี่ยเขามีหมา มีตัวหนึ่งเลี้ยงไว้ เดี๋ยวพี่จะเอาไหมล่ะเอาไปเลี้ยงปะ
นี่เรื่องของมึง เรื่องของมึง
นี่ รถติดเมื่อวานติดลมเมื่อวานหนูก็ดึงขึ้นมา ดึงแม่งรถขึ้นมา
เออ
พี่ ไปแล้วไง
เดี๋ยว
ให้เขาอยู่อยู่กู
อืม
มึงตึงจริงปะเนี่ย
จริง
ตึงจริงปะเนี่ย
จริงของจริง
ไปไป
นี่แล้วจะเสียใจนะ
ไม่เสียใจ
อะไรไม่เสียใจอะไรเดี๋ยวก็ร้องไห้
ไปที่ชอบที่ชอบเลย
ที่ชอบอะไรเลยไปคนเรียกยาน
ไปแต่งงานกับนายแฉะไป
รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วไม่ต้องพูดย้ำ
รู้แล้วก็ไปซะ
ก็ไม่ไปซ้ำไปไหนล่ะอยู่นี่แหละ
ไปไหนก็ไปเลยไป
ไม่ไปไหนก็อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องมาพูด
เออ
ไปไปไป เฮ้ย ไอ้เปียก มึงว่ามันหูตึงจริงปะเนี่ย
อ่ะแล้วมึงด่ากูไอ้เหี้ยทำไมเนี่ย
หูตึง
เฮ้ย เฮ้ย
กูบอกหูตึงจริงปะเนี่ย
ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย นั่งก่อน
หรือว่าใครด่ากูอะไรกู
อันนี้ไม่ได้ตึงหรอกกินซะหูอื้อไปแล้ว มึง
พูดจา
นี่บาบา
พูดจาดีๆมาด่าอะไรเนี่ย
อืม
โอ้โหตึงทั้งเมืองเลยมึง
นี่บาบาแต่ผมฉันสังเกตอยู่นะว่ามันแปลกมากนะพี่ครับ
ทำไม
ว่าทำไมอ่ะอีดำดงพูดหม่อมฉันไปโดนตัวมันแต่ว่าหม่อมฉันคันแต่ฟาบาทเนี่ยไม่คัน
หืม
แปลกไหม
ก็ ไม่ไม่แปลกหรอกมันก็เป็นเรื่องบังเอิญน่ะ
หรือว่าจะเป็นเนื้อคู่กัน
มันไม่ใช่ใครจะไปเป็นเนื้อคู่เลยรูปร่าง
ฟาบาทเนี่ยเป็นเนื้อคู่อีดงหรือเปล่า
เบาๆยังไงแล้วก็ไม่แต่งงานกับดำดงอยู่แล้ว
เฮ้ยใครวะ
พูดไว้ตรงนี้เลย
ทำไมอ่ะ
มันจะไปแต่งได้รูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์ว่าไงนายแฉะ
ดำดงสวยแล้ว
จะแต่งงานเมื่อไหร่ล่ะกับดำดงน่ะ
นั่นนั่นดำดงกลายเป็นแบบนั้น
จริงเหรอเนี่ย
จริง
ผู้หญิงคนนี้เป็นใครกัน
ผู้หญิงคนนี้คือนางสาวดำดงโดดช่างพาเดินไปแล้วก็โดนหมากัดสิบห้าตัวพระเจ้าค่ะ
สุนัขรุมกัด
ใช่
ก็เลย
เป็นหมาอากาศ
ก็เลยสสสสวยสวยแบบนี้เลยเหรอ
เฮ้ยหมากัดสิบห้าตัวสวยเลยเหรอ
เออ
ฝูงไหนอะไปเรียกมากัดกูมั่งสิ กูอยากจะหลอกมันตอนหัวค่ำ
อย่าเลยเดี๋ยว
มีแล้วหายไปแล้วพอกัดแล้วก็หายไปเป็นหมาอากาศ
หมาผีเหรอ
ไม่ใช่หมาอากาศ
มันคือเรื่องจริงใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ถ้าอย่างนั้น ถ้าหากว่าดำดงสวยแบบนี้แล้ว ไหนๆเราก็เป็นเนื้อคู่กับดำดง เนื้อคู่กันแล้วมันคงไม่แคล้วกันไปได้ถ้าเคยทำบุญร่วมไว้ถึงจะยังไงก็ต้องเจอกันไง
ขอเอาไปแต่งเพลงหน่อยได้ไหม
<laughs> ถ้าอย่างนั้นเราขอแต่งงานกับดำดงนะขอคืนได้ไหม
ได้ หม่อมฉันรู้อยู่แล้วว่าดำดงจะต้อง
ขอคืนนะ
เป็นเนื้อคู่กับพระองค์แน่หม่อมฉันก็เลยพาดำดงมาหาพระองค์พระเจ้าค่ะ
จริงเหรอ ช่างรู้ใจ
ช่างรู้ใจ
ทำไมรู้ใจน่ะ
ฮะ
ทำไมรู้ใจ
ก็ผมเป็นหมอ
หมออะไร
หมอหัวใจไง สงสัยเลยไม่รู้เรื่อง
<laughs> ขอบใจมากนะที่ยกให้อยากได้อะไรขอได้เลยเดี๋ยวให้ทุกอย่าง ขอบใจมากนะ
ไปนะ
อะไรนะ
ขอบใจนะเป็นหมอจริงปะเนี่ย
เป็นหมอเป็นหมอ
หมออะไร
ไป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 
อ่าอยู่อยู่ด้วยกันรักกันนะ
อยู่อยู่ด้วยกัน
หมออะไรอายคนไข้
อยู่ด้วยกัน ไปเร็วไปเร็ว อยู่ด้วยกันนะไปอยู่กับ
ไปไปไป
ค่ะขอบคุณค่ะ
เขาเป็นคนใจดีอืมฮะ อะไรนะ อะไรนะครับ
ก็เข้าไปสิ
มันมีเรื่องกับเขาอีกแล้ว
หัวหน้า
เข้าไปก่อนไปไป
ช่วยพูดดังๆหน่อยอะไรฮะ ผมเล่นลิเก มันไม่ใช่คือ ทุกงานเลยทำไมวะต้องแซวตลอดเลยจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอยู่เงี้ย
มันก็ใจเย็นๆ
อะไร
ผมเล่นลิเกต่างคนต่างอยู่เออดูก็ดูไปผมเล่นก็ต่างคนต่างอยู่ดิไม่เกี่ยวกันไง
นี่เขาก็พูดเฉยๆ ใจเย็น
บาส
มันก็ใจเย็นๆสิ
มันไม่เกี่ยวกันเลยไม่เกี่ยวกันเลยยังไงก็มาดิ
เฮ้ยแมวทะเลาะกับใครน่ะ
เฮ้ย
นกพิราบ
แต่